ตอนที่ 2 คนที่รอดจากความตาย เงื่อนงำที่ถูกเปิดเผย ถ้าฉันตาย คดีนี้ยังไม่จบ เสียงของวุฒิชัยศิริการ ยังคงดังก้องในหัวของคีริน นักสืบเอกชนที่พยายามเชื่อมโยงทุกจุดของคดีเข้าไว้ด้วยกัน หลักฐานใหม่ที่พวกเขาค้นพบ 1. ชื่อของปิยวัฒน์ธรรมรักษ์ นักข่าวอิสระที่เคยทำข่าวคดีของอนุพงศ์สุริยการ 2. บันทึกเก่าที่ระบุว่า ปิยวัฒน์เคยเป็นพยานปากสำคัญของคดีเมื่อ 10 ปีก่อน 3. แต่ในวันพิจารณาคดีเขากลับหายตัวไป ปิยวัฒน์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือเขาคือเป้าหมายรายต่อไปของฆาตกรศูนย์ คำสารภาพจากพยานลึกลับ คีรินและอารยาตามรอยของปิยวัฒน์ไปจนถึงโรงแรมร้าง แห่งหนึ่งในชานเมือง ที่ซึ่งเขาถูกพบตัวซ่อนอยู่ สภาพของปิยวัฒน์ชายวัย 50 ปี หนวดเครารุงรัง ดวงตาหวาดระแวง ราวกับถูกเฝ้าติดตามตลอดเวลา เขาปฏิเสธที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับคดีเก่า แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ฉันไม่ควรมีชีวิตอยู่ ฉันควรตายไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว คีรินและอารยารู้ทันทีว่า ปิยวัฒน์รู้อะไรบางอย่างที่อันตรายเกินกว่าจะเปิดเผย และเขาอาจเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดโปงตัวตนของฆาตกรศูนย์ได้ กับดักของฆาตกรศูนย์ ขณะที่พวกเขาพยายามพาปิยวัฒน์ออกจากโรงแรมร้าง ไฟดับลงทั้งตึก เสียงกระสุนดังขึ้นจากที่ไกลๆ คีรินคว้าตัวปิยวัฒน์ลงต่ำ อารยาหยิบปืนพกของเธอออกมาเตรียมพร้อม เงามืดกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เสียงจากเงามืด เจ้ารู้มากเกินไปแล้ว ความจริงบางอย่าง ไม่ควรถูกเปิดเผย ฆาตกรศูนย์ไม่ต้องการให้ปิยวัฒน์พูด คีรินและอารยาต้องรีบพาเขาหนีออกจากโรงแรม ที่ตอนนี้กลายเป็นสนามล่า เงื่อนงำใหม่ที่ทำให้คดีซับซ้อนขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะหลบหนี ปิยวัฒน์พึมพำบางอย่างออกมา อนุพงษ์ไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง เขาแค่แพ้รับบาป อะไรนะ หมายความว่าคดีเมื่อ 10 ปีก่อนถูกจัดฉาก ถ้าอนุพงษ์ไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง ทำไมทุกคนที่เกี่ยวข้องถึงถูกฆ่าทิ้ง ความจริงที่บิดเบือน พยานที่หายไป หลังจากที่คีรินและอารยาพาปิยวัฒน์หลบหนีจากโรงแรมร้าง ทั้งสามคนตัดสินใจซ่อนตัวในอพาร์ตเมนต์ลับของคีริน ซึ่งเขาใช้เป็นที่เก็บเอกสารคดีที่ยังไม่ปิด ปิยวัฒน์ยังคงหวาดระแวง แม้เขาจะรอดจากฆาตกรศูนย์มาได้ แต่ก็รู้ดีว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไม่มีทางหนีพ้น มันไม่ใช่แค่ฆาตกรคนเดียว นี่คือเครือข่ายของคนที่ไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย ปิยวัฒน์พูด เงื่อนงำที่เขาเปิดเผย 1. คดีของรณชัยกุลพัฒน์เมื่อ 10 ปีก่อน ถูกปิดด้วยข้อมูลเท็จ 2. อนุพงษ์อาจรู้ความจริงบางอย่าง และอาจถูกฆ่าปิดปาก 3. หมายเลข0อาจไม่ใช่ฆาตกร แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์กรลับที่อยู่เบื้องหลัง คีรินและอารยารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือเกมของอำนาจและการบิดเบือนความจริง หลักฐานใหม่ที่หายไป คีรินเปิดแฟ้มคดีเก่าที่เขาได้รับจากวุฒิชัยก่อนตาย แฟ้มเอกสารนี้มีบางอย่างผิดปกติ บางหน้าถูกฉีกออกไป เหลือแต่ร่องรอยของกระดาษ บันทึกของอัยการในคดีนั้นถูกเปลี่ยนแปลง มีรายชื่อของบุคคลสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่บางชื่อถูกลบทิ้งไป อารยาตรวจสอบและพบว่า หนึ่งในคนที่เกี่ยวข้องกับคดีเมื่อ 10 ปีก่อนกำลังลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นั่นหมายความว่าคดีฆาตกรรมนี้ อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมการเมืองที่ดำเนินมาตลอดทศวรรษคำเตือนจากฆาตกรศูนย์ ขณะที่ทั้งสามคนกำลังรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ของคีรินก็ดังขึ้น เบอร์ไม่ระบุชื่อ เสียงจากปลายสายพูดว่า เจ้ากำลังเข้าไปในที่ที่ไม่ควรเข้า เลิกค้นหาความจริงซะ ไม่งั้นเจ้าจะไม่ได้อยู่ดูจุดจบของมัน ทันทีที่สายตัด เสียงระเบิดดังขึ้นที่อพาร์ตเมนต์ของคีริน ห้องทำงานของเขาถูกเผาทำลายไปต่อหน้าต่อตา พร้อมกับเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แผนลับของคีริน แม้หลักฐานเกือบทั้งหมดจะถูกเผาทำลายไป แต่คีรินรู้ดีว่าฆาตกรต้องการทำลายอะไร มีเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขายังมีอยู่คือปิยวัฒน์ถ้าพวกมันอยากให้เราหยุด งั้นเราต้องไปให้สุด คีรินพูด พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปพบกับบุคคลสำคัญเพียงคนเดียว ที่อาจให้คำตอบได้ ศาสตราจารย์วิกรมสินธิวงศ์อดีตที่ปรึกษาด้านกฎหมายของรัฐบาล เป็นหนึ่งในบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีเมื่อ 10 ปีก่อน แต่ตอนนี้เขาถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชด้วยข้อหาอาการหลอนประสาท หรือแท้จริงแล้วมีคนจงใจให้เขาเงียบ กับดักของฆาตกรศูนย์ การเผชิญหน้ากับศาสตราจารย์วิกรม หลังจากหนีจากการลอบทำลายสำนักงานของคีริน เขาและอารยาเดินทางไปยังโรงพยาบาลจิตเวชลับ ซึ่งศาสตราจารย์วิกรมสินธุวงศ์ถูกกักตัวไว้นานกว่าหลายปี วิกรมเคยเป็นนักกฎหมายที่ทรงอิทธิพล และเคยเกี่ยวข้องกับคดีของรณชัยกุลพัฒน์เมื่อ 10 ปีก่อน แต่หลังจากคดีปิดลงเขากลับถูกกล่าวหาว่ามีอาการหลอนประสาท และถูกส่งตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลแห่งนี้ พวกเขาพบว่าห้องกักกันของศาสตราจารย์ถูกเฝ้าด้วยกล้องวงจรปิด วิกรมไม่ใช่ผู้ป่วยทั่วไป เขาได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ทุกไฟล์บันทึกของเขาถูกลบออกจากฐานข้อมูลของโรงพยาบาล ใครบางคนต้องการให้เขาหายไปจากโลกนี้ และสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างแปลกขึ้น คือคำพูดแรกของเขาเมื่อเห็นคีริน ในที่สุด เจ้าเองก็ตามรอยมาเหมือนคนอื่นๆ ศาสตราจารย์วิกรมพูด คำสารภาพที่ไม่สมบูรณ์ ศาสตราจารย์วิกรมเปิดเผยว่า รณชัยถูกฆ่า แต่หลักฐานทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมา อนุพงษ์เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมนี้ ฆาตกรตัวจริงยังลอยนวล และศูนย์คือรหัสของเครือข่ายลับที่ควบคุมทุกอย่าง ศาสตราจารย์เล่าว่า10 ปีที่ผ่านมา ฉันพยายามบอกความจริง แต่ไม่มีใครอยากฟัง มีบางอย่างซ่อนอยู่ในเอกสารคดีเก่า มีสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อ ไฟในโรงพยาบาลก็ดับลงทันที กับดักที่ถูกวางไว้ เสียงไซเรนฉุกเฉินดังขึ้นทั่วอาคาร โรงพยาบาลถูกล็อกดาวน์ เสียงประกาศจากลำโพงแจ้งเตือน มีเหตุฉุกเฉิน กรุณาอยู่ในห้องของท่าน ไฟฉุกเฉินกระพริบเป็นจังหวะ เผยให้เห็นเงาของบุคคลลึกลับที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามา เงามืดนั้นคือฆาตกรศูนย์ พวกมันมาเพื่อปิดปากศาสตราจารย์วิกรม ทางเลือกเดียวของคีรินและอารยา มันสายไปแล้ว พวกมันอยู่ที่นี่ ศาสตราจารย์พูด สองทางเลือกของคีรินและอารยา 1. ปกป้องศาสตราจารย์วิกรม เพื่อให้เขาได้เปิดเผยความจริง 2. หลบหนีออกจากโรงพยาบาล ก่อนที่จะติดอยู่ในกับดักที่ฆาตกรวางไว้ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกทางไหน มีบางอย่างที่แน่นอน ฆาตกรศูนย์จะไม่ปล่อยให้พวกเขารอดไปง่ายๆ จุดจบของหมายเลขศูนย์ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย โรงพยาบาลจิตเวชถูกปิดตาย คีรินและอารยาไม่มีทางเลือก พวกเขาต้องปกป้องศาสตราจารย์วิกรม และหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ฆาตกรศูนย์ไม่ใช่คนเดียว ศาสตราจารย์วิกรมกระซิบ ขณะที่เขามองไปที่เงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ปลายทางเดิน เขาเผยความลับสุดท้ายเกี่ยวกับคดีเมื่อ10 ปีก่อน คดีของรณชัยกุลพัฒน์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความแค้นส่วนตัว แต่เป็นการลอบสังหารทางการเมือง หมายเลขศูนย์ไม่ใช่ฆาตกร แต่คือองค์กรเงาที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง พวกมันใช้คนที่เชื่อฟังเป็นหุ่นเชิด เพื่อกำจัดทุกคนที่เป็นภัยต่ออำนาจของพวกมัน และตอนนี้ฆาตกรที่พวกมันส่งมากำลังจะปิดปากเขา เสียงปืนดังขึ้นจากปลายทางเดิน การต่อสู้ในเงามืด คีรินคว้าตัวอารยา และศาสตราจารย์วิกรมหลบหลังเตียงเหล็ก ขณะที่กระสุนพุ่งเข้าใส่ ไฟกระพริบสีแดงในโรงพยาบาล ส่องให้เห็นชายในชุดสูทดำถือปืนในมือ ขอโทษนะ ศาสตราจารย์ แต่คุณรู้อะไรมากเกินไปแล้ว ชายปริศนาพูด คีรินคว้าปืนของเขาแล้วยิงสวน แต่ฆาตกรหลบได้ทัน พวกมันไม่ได้มาแค่คนเดียว เงามืดเคลื่อนไหว ฆาตกรหมายเลขศูนย์ไม่ใช่แค่คนเดียว แผนพลิกเกมของอารยา อารยาเห็นว่าพวกมันต้องการฆ่าวิกรมเพื่อปิดปากความจริง เธอตัดสินใจเสี่ยง เปิดเครื่องโทรศัพท์ของเธอเพื่อถ่ายทอดสด เสียงของเธอดังก้องไปทั่วอินเทอร์เน็ต ทุกคนที่ดูอยู่ นี่คือความจริงที่พวกเขาต้องการปกปิด เธอเริ่มอ่านรายชื่อของคนที่เกี่ยวข้องกับคดีเมื่อ10 ปีก่อนออกมา ชายในชุดดำตกใจ พวกมันไม่สามารถฆ่าพยานกลางสายตาของสาธารณะได้ จุดจบของหมายเลขศูนย์ เมื่อเงามืดไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป ฆาตกรที่เหลือพยายามหลบหนี แต่ตำรวจที่อารยาแจ้งล่วงหน้ามาถึงพอดี ฆาตกรคนสุดท้ายถูกจับกุม ขณะที่ศาสตราจารย์วิกรมถูกช่วยเหลือออกไปได้ การเปิดโปงของอารยาทำให้ชื่อของศูนย์ถูกตีแผ่ไปทั่วประเทศ เครือข่ายองค์กรเงาเริ่มพังทลาย ข่าวทุกสำนักรายงานความจริงเกี่ยวกับคดีของรณชัย ความลับที่ถูกปกปิดมานาน10 ปี จบลงแล้ว บทสรุปของคีริน แม้เครือข่ายองค์กรศูนย์จะถูกเปิดโปง แต่มันอาจไม่จบแค่นี้ คีรินรู้ดีว่ายังมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ก่อนที่เขาจะจากไป เขาได้รับข้อความลึกลับ อย่าคิดว่าความจริงที่เจ้ารู้คือทั้งหมดของเรื่องนี้ ความจริงที่ไม่มีวันตาย เมืองที่กลับสู่ความเงียบสงบ หรือเปล่า คดีของหมายเลขศูนย์กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ องค์กรลับที่เคยควบคุมทุกอย่าง ถูกเปิดโปงและทำลาย นักการเมืองระดับสูงถูกจับ เจ้าหน้าที่ทุจริตถูกไล่ออก สื่อมวลชนขุดคุยเรื่องนี้ต่อ จนกระทั่งประชาชนรับรู้ทุกอย่าง คีรินและอารยาควรจะได้พักเสียที แต่ทำไมพวกเขายังรู้สึกว่ามันไม่จบ ข้อความสุดท้ายจากเงามืด คีรินได้รับอีเมลลึกลับจากอันโนน เครือข่ายของเราอาจล่มสลาย แต่เงามืดไม่เคยตาย เพราะทุกสังคมล้วนมีความลับ และจะมีคนที่ต้องการฝังมันไว้เสมอ นายทำลายศูนย์ได้ก็จริง แต่เคยคิดหรือไม่ว่ามีหนึ่งที่รออยู่ นี่หมายความว่าอะไร ยังมีใครบางคนที่ไม่ต้องการให้คีรินหยุด หรือเขาเพิ่งทำลายเพียงชั้นแรกของความลับนี้ ทางเลือกสุดท้ายของคีริน คืนหนึ่ง คีรินยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองดูเมืองที่เขาอาศัยมาตลอด ฉันควรจะปล่อยเรื่องนี้ไปไหม เขาจุดบุหรี่ สูดควันเข้าปอด ก่อนเป่ามันออกช้าๆ อารยาเดินเข้ามา ยื่นแฟ้มคดีฉบับใหม่ให้เขา แฟ้มปริศนาที่ดูคล้ายกับคดีของศูนย์ แต่เป็นชื่อใหม่ เราเลือกได้สองทาง คีริน อารยาพูด เราปิดแฟ้มนี้และลืมทุกอย่างสะ หรือเราตามล่ามันต่อไปให้สุดเหมือนที่เราเคยทำมา และคำตอบของคีรินก็คือ และนี่คือบทสรุปของปริศนาฆาตกรรมเงา เงาในความมืด EP 2 การไขปริศนาเริ่มเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่เงามืดที่ซ่อนอยู่ ยังคงตามไล่ล่าไม่ให้พวกเขาหลุดรอด คีรินและอารยาเผชิญกับความจริงที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม และศัตรูที่มองไม่เห็น แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครคือฆาตกรตัวจริง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากคุณอยากรู้ว่าเงื่อนงำครั้งต่อไปจะนำไปสู่จุดไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเขียนฝันปั้นนิยาย พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปของปริศนาฆาตกรรมเงา และถ้าคุณชอบแนวสืบสวนลึกลับแบบนี้ ลองดูเรื่องอื่นๆในช่องของเราได้เลย ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณค่ะ